กินใช้ทั้งชาติไม่หมด ส่องจำนวนเงินที่ Celine มอบให้ลิซ่า BLACKPINK แม้ว่าในตอนนี้เรื่องการต่อสัญญาของสี่ซุปตาสาว BLACKPINK ยังคงเป็นที่จับตาของคนทั่วทั้งโลก ยังคงลุ้นต่อไปว่าพวกเธอจะอยู่กับ วาย จี หรือโบยบินเป็นอิสระและสำหรับลิซ่า BLACKPINK บอกเลยว่าเป็นที่น่าจับตาสุดๆ เพราะก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเธอจะไม่ต่อสัญญากับ วาย จี ก็ทำหุ้นของค่ายร่วงไม่หยุด ประเด็นการต่อสัญญาไม่รู้ว่าจะไปสุดที่ตรงไหนแต่อีกหนึ่งประเด็นที่ทำแฟนคลับทั่วโลกฮือฮาคือแบรนด์ ดัง Celine ได้จ่ายเงินให้เธอกว่า แปดสิบจุดห้า ล้านดอลลาร์หรือราวๆ สองพันเก้าร้อย ล้านบาทในฐานะที่ลิซ่าคือ Global Brand Ambassador ที่ทำเงินเข้าแบรนด์อย่างมหาศาลในช่วงที่ผ่านมา นอกจาก Celine ลิซ่ายังเป็น Global Brand Ambassador ให้อีกหลายแบรนด์ไม่ว่าจะเป็นบูการี Celine และแม็กรวมถึง Adidas Penshoppe เอ ไอ เอส Thailand ชีวาสรีเก้าและแบรนด์เครื่องสำอางเกาหลีใต้มูนช็อต